เดี๋ยวครูขอแชร์หน้าจอก่อน มองเห็นหน้าจอนะลูกเสียงชัดเจนนะครับ ฮัลโหลเห็นหน้าจอเสียงชัดเจนนะลูก
เห็นค่ะ
โอเค วันนี้ลูกเรียนเกี่ยวกับเรื่องสมบัติของเลขยกกำลัง นะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรมาก ตั้งใจฟังทำได้แน่นอน นะครับ สมบัติของเลขยกกำลังนะลูกมาดูตัวอย่าง นะครับ สัญลักษณ์ของเลขยกกำลังนะลูก อย่างที่เห็น ตัวนี้ เดี๋ยวครูวงปากกาแป๊บหนึ่งนี่ตัวนี้นะลูก ถ้าเห็นตัวนี้คือเลขยกกำลังนะครับ อ่านว่า2ยกกำลัง4นะหรือนะกำลัง4ของ2ก็ได้ หรือ2กำลัง4ก็ได้ นะครับ เรียกได้3อย่างนะลูก อย่างแรกคือ2ยกกำลัง4นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้2ยกกำลัง4แหละ หรือสั้นๆก็คือ2กำลัง4ไม่ต้องมียกก็ได้ หรือกำลัง4ของ2ก็ได้ นะครับ เพราะนั้นเวลาเขาเขียนมาอย่างนี้เราต้องเข้าใจความหมายตรงกันนะ ต่อมานะครับ2ยกกำลัง4นะ ที่บอกเมื่อกี้ เลขใดเป็นฐานเลขใดเป็นเลขชี้กำลังนะลูก เลขฐานคือเลขที่อยู่ข้างล่างตัวนี้ นะครับ ซึ่งเลขฐานก็คือ2นะลูก เลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังก็คือตัวที่อยู่เยื้องๆขึ้นไปข้างบน นะครับ ก็คือเลข4นะครับ ก็กลายเป็น2ยกกำลัง4มี2เป็นฐานแล้วก็มี4เป็นเลขชี้กำลัง นะ เดี๋ยวมีงานให้ทำนะจำไว้นะ ต่อมานะลูกความหมายของ2ยกกำลัง4หมายถึง2คูณกันกี่ครั้งครับ
สี่ค่ะ
อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วแหละง่ายๆเนอะ2ยกกำลัง4คือ2คูณกัน4ครั้ง
สี่ครั้งค่ะ
นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ16ไม่ใช่เห็น2ยกกำลัง4เอา2คูณ4นะ เป็น8ไม่ใช่นะ2ยกกำลัง4คือ2คูณกัน4ครั้งนะครับ ต่อมาทบทวนความรู้ก่อนเรียนบทนิยาม เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆนะเป็นจำนวนใดๆก็ได้ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก ก็คือเลขชี้กำลังเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวก นะครับ แล้วก็มี a เป็นฐาน n เป็นเลขชี้กำลัง จะเขียนแทนด้วย a ยกกำลัง n a ยกกำลัง n นะครับ ก็คือ a คูณ a คูณ a ไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าเขาจะใส่ a นี่ตัวเลขอะไร แล้วก็ n ตัวเลขอะไร นะครับ ต่อมาอีก อันนี้ก็ไม่มีอะไร a ยกกำลัง n ก็อ่านว่า a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n หรือว่ากำลัง n ของ a นะครับที่บอกไปตอนแรก บทนิยามข้อ2นะลูกข้อต่อไปบทนิยามเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0และ n เป็นจำนวนเต็มบวก นะครับเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0ก็คือตัวเนี้ย ตัวเลขฐานเนี่ย ไม่เท่ากับ0เป็น1 2 3 4 5 6ยันพันยันหมื่นอะไรก็แล้วแต่ นะครับและ n เป็นจำนวนเต็มบวก นะครับอย่างตัวอย่างปุ๊บ a ยกกำลังลบ n a ยกกำลังลบ n จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง n นะ เดี๋ยวดูตัวเลข เดี๋ยวครูลองแปลงเป็นตัวเลขถ้าเป็น3ยกกำลังลบ2จะเท่ากับเท่าไหร่ลูก เป็น1ส่วน3ยกกำลังอะไร
2ค่ะ
เป็น2นะเมื่อดึงกลับไปข้างล่างนะลูกจากเลขชี้กำลังที่เป็นลบจะกลายเป็นบวกนะครับ จำไว้ด้วยนะ จากเลขชี้กำลังที่เป็นลบเมื่อดึงไปข้างล่างจะกลายเป็นบวกนะครับ3ยกกำลังลบ2จะเท่ากับ3ยกเท่ากับ1ส่วน3ยกกำลัง2นะครับ แล้วก็ ข้อ3นะครับผลนิยามข้อ3เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0นะครับเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0ดูตัว a ก็คืออย่างที่บอกไปไม่เท่ากับ0ก็คือเป็น1 2 3 4 5 6 7หรืออะไรก็ได้หรือ 0.5 0.1 อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เลข0น่ะ แล้วยกกำลังด้วย0จะมีค่าเท่ากับ1ทั้งหมดเลย นะอย่างเช่น3ยกกำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1ลบ5ยกกำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1นะ1ส่วน2ยกกำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1นะยกเว้น0ยกกำลัง0นี้ไม่ได้นะ เพราะเขาบอกว่าต้องมีค่าไม่เท่ากับ0คือตัว a ตัวนี้มีค่าไม่เท่ากับ0จะได้เท่ากับ1หมดเลยเมื่อยกกำลังด้วย0นะครับนี่บทนิยามข้อ3ต่อมาความหมายของเลขยกกำลัง นะครับเลขยกกำลังเป็นสัญลักษณ์ใช้แสดงจำนวนที่เกิดจากการคูณตัวเองซ้ำๆหลายตัว นะอย่างที่บอก a ยกกำลัง n ก็คือ a คูณ a คูณ a คูณ a ไปเรื่อยๆนะครับเท่ากับจำนวนของเลขชี้กำลัง นะครับและ n เป็นจำนวนเต็มบวก นะครับอ่านว่า a ยกกำลัง n หรือ n ยกกำลัง a หรือ a กำลัง n นะครับเหมือนเดิม หรือกำลัง n ของ a นะได้3อย่าง ต่อมาสมบัติการคูณ อันนี้ดูให้ดีเดี๋ยวจะมีงานเกี่ยวกับให้ทำอย่างนี้ด้วยนะครับเมื่อ a ยกกำลัง เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวก นะครับอันนี้เขาแทนเลขชี้กำลังนะ m กับ n คือเลขชี้กำลังนะ a คือเลขฐานนะครับ จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะตัวอย่างอย่างเช่น แต่เลขฐานต้องเป็นเลขเดียวกันนะอย่างเช่น2ยกกำลัง2คูณด้วย2ยกกำลัง3จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกเป็น2ยกกำลังอะไรบวกอะไร
บวกสาม
2ยกกำลังอะไรบวก3ล่ะ
สอง
2ยกกำลัง2บวก3ก็เท่ากับ2ยกกำลัง5นะเมื่อฐานเป็นตัวเดียวกันนะลูกเนี่ยเมื่อฐานตัวนี้เป็นตัวเดียวกันนะเป็นตัวเลขเดียวกัน นะครับหรือจะเป็นจุดทศนิยมก็ได้ 0.5 ยกกำลัง6คูณด้วย 0.5 ยกกำลัง3นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.5 แล้วก็เลขอะไรยกกำลังบวกกันลูก
9ค่ะ
เป็น9คือ6บวก3ใช่ไหมลูกก็ได้กลายเป็นเท่ากับ 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง9นะครับตามนี้นะ ที่สำคัญคือเลขฐานต้องเป็นตัวเดียวกันแล้วก็เป็นคูณนะเป็นการคูณนะ ถ้าคูณเมื่อไหร่จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันแต่เลขฐานต้องเป็นตัวเดียวกันถ้าเป็นอย่างนี้ ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะเพราะตัวนี้คนละตัวกันนะครับ กับอีกอันนึงครูยกตัวอย่างอันนึงถ้าเกิดเป็น2ยกกำลัง6คูณด้วย2อย่างนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่ลูก
สองยกกำลังหกใช่ไหมคะ
เป็น ตอบ2ยกกำลัง6เหรอ ตัวเนี้ยตัวหลังมีค่ายกกำลังเท่าไหร่ลูกถ้าเขาไม่เขียนอ่ะ
4ยกกำลังหกค่ะ
ทำไมกลายเป็น4ยกกำลัง6ซะแล้วล่ะ
เอ้าครูก็2คูณ2ไง
ไม่ใช่4 2คูณ2มันเลขฐานเดียวกันไง เลขฐานเดียวกันเราเอาเลขมาบวกกันไง งงซะแล้วอย่างเช่นอย่างนี้2 ยกกำลัง2คูณ2ยกกำลัง3ทำไมไม่ได้4ยกกำลัง6เอ้ย4ยกกำลัง5ล่ะถ้างั้นน่ะ
ก็สอง
ทำไมถึงได้2ยกกำลัง5ที่เราเรียนกันไปตอนแรก จำได้ไหม ไม่ใช่นะลูกเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องย้อนใหม่ใช่ไหมเนี่ย2ยกกำลัง4คูณด้วย2ยกกำลัง2เท่ากับเท่าไหร่ลูก
สองยกกำลังสี่
สองยกกำลังหก
ทำไมตอบได้อ่ะทำไมเราไม่ตอบ4ยกกำลัง6อ่ะ ใช่ป่ะเมื่อกี้ตัวเลขเหมือนกัน
ไม่ครู เมื่อกี้ครูไม่ได้ขึ้นเลขข้างบนสองให้หนูก็เลย
ในกรณีอย่างนี้ใช่ไหม
สอง เลข
เท่ากับเมื่อกี้เราทำถูกนะในกรณีอย่างนี้ ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ2ยกกำลังอะไร
สองยกกำลังห้า
สองยกกำลังห้า
2ยกกำลัง5แล้วถ้าครูตัดตัวนี้ออกอ่ะ
ก็ห้าค่ะ
อ๋อคือหนึ่งมันจะไม่ขึ้นเลขใช่ไหมคะ
ถูกต้อง คือถ้าเป็นตัวเลขเฉยๆมันจะเป็นยกกำลัง1ลูก
แต่ก็บวกไปหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่บวกไป1เราอย่าเอาไปอย่างนี้นะดีนะยกตัวอย่าง ต้องเป็น2ยกกำลัง5นะลูกก็คือ2ยกกำลัง4บวก1ไม่ใช่เป็น4ยกกำลัง4อย่างนี้นะ ค่าต่างกันเลยนะ
เข้าใจค่ะ
ถ้าเขาไม่เขียนเลขยกกำลังอ่ะทุกอย่างจะเป็น1หมดเลย2 2เฉยๆก็คือ2ยกกำลัง1 5เฉยๆก็คือ5ยกกำลัง1นะ ต่อมาเมื่อเป็นการคูณนะลูกการคูณจะเอาตัวเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวกกันแต่เมื่อเป็นการหารดูในข้อ2เมื่อเป็นการหารนะลูกเขาจะเอา เลขชี้กำลังมา ทำไงกัน
ลบกัน
สับกันแค่นี้เอง จำง่ายๆถ้าคูณเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันแต่เลขฐานต้องเป็นตัวเดียวกันนะทั้งสองข้อนะ ถ้าหารก็เอามาลบกันตัวอย่างการหารอย่างเช่น4ยกกำลัง2หารด้วย4ยกกำลัง1 4เฉยๆก็ได้ก็คือ4ยกกำลัง1ใช่ไหม จะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก
สี่ยกกำลังหนึ่ง
เท่ากับ4ยกกำลัง1ก็คือ4ใช่ป่ะ เพราะมันคือ4ยกกำลัง2ลบด้วย1ตัวนี้คือมีค่าเท่ากับ1นั้นก็เท่ากับ4ยกกำลัง1 4ยกกำลัง1ก็คือ4นะครับ ถ้าตัวอย่างเอาเลขเยอะๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆหารด้วย2ยกกำลัง3เท่ากับเท่าไหร่ลูก เป็น2ยกกำลังเท่าไหร่เอ่ย
สองยกกำลัง สอง
2ยกกำลัง2เหรอ
เออแป๊บนึงนะคะ
6ลบด้วยอะไร
ยกกำลังสามค่ะ
สาม
เท่ากับ2ยกกำลัง3นะครับ โดยที่มีเงื่อนไขด้วยนะตัวหารนี้มีเงื่อนไขคือ a ต้องไม่เท่ากับ0ก็คือเลขฐานไม่เท่ากับ0นะครับถ้าเป็น0อย่างนี้ไม่ได้นะ กลายเป็น0ยกกำลัง6ลบ3เป็น0ยกกำลัง3อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือ0อยู่ดี ใช่ไหม นะครับตามนี้นะ ตรงนี้เข้าใจแล้วนะครูข้ามนะ ฮัลโหล
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ
โอเค ต่อมาความหมายของเลขยกกำลังอันนี้ก็ไม่มีอะไรที่บอกไป คือคูณตามจำนวนของเลขชี้กำลัง นะครับต่อมา1ข้อนี้1ยกกำลัง0หรือ1กำลัง0นะครับฐานก็คือ1ตัวนี้คือฐานนะฐานคืออยู่ด้านล่าง และเลขชี้กำลังก็คือ0นะครับคือตัวนี้ จะมีค่าเท่ากับ1นะที่บอกไปว่าเลขอะไรก็แล้วแต่ยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ2ยกกำลัง0เลขฐานก็คือ2เลขชี้กำลังก็คือ0มีค่าก็เท่ากับ1ทุกตัวเลขยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1นะครับเศษส่วนก็เหมือนกัน นะครับลบเศษ1ส่วน2ยกกำลัง0นะครับเลขฐานก็คือลบเศษ1ส่วน2เลขชี้กำลังคือ0ก็มีค่าเท่ากับ1เหมือนกันหรือจะเป็น 0.5 ยกกำลัง0ครับเลขฐานก็คือ 0.5 เลขชี้กำลังก็คือ0ก็มีค่าเท่ากับ1เหมือนกัน นะตรงนี้ ต่อมานะครับสรุปจากข้อมูลว่าถ้า a เป็นจำนวนใดๆ ที่ไม่ใช่0จะมีค่าเท่ากับ1นะครับสรุปก็คือ a เนี่ยมีค่าที่ไม่เท่ากับ0ตั้งแต่1ถึง100ถึง1000ถึง10,000หรือจะติดลบเท่าไหร่ก็แล้วแต่เมื่อยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1ทั้งหมด ยกเว้น0ยกกำลัง0นะลูก นะครับ0ยกกำลัง0ยังไงก็คือ0นะครับจะไม่เข้ากับ1นะ โอเคต่อมา จงพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ นะครับเมื่อนักเรียนเห็นตัวเลข แรกเลย2ยกกำลังลบ3จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ยกกำลัง3ตรงนี้เข้าใจไหมที่อธิบายไปข้างต้นว่าเมื่อดึงลงมาข้างล่างเลขชี้กำลังจากลบต้องกลายเป็นบวก เข้าใจปะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
เข้าใจเนาะจากลบตรงนี้ต้องกลายเป็นบวกหรือในกรณีกลับกัน ถ้าเลขชี้กำลัง ที่เป็นลบอยู่ด้านล่างเมื่อดึงขึ้นมาข้างบนจะกลายเป็น บวก นะครับ ทำไมได้7ยกกำลัง5นึกออกไหมเมื่อดึงมาข้างบนจะกลายเป็น1คูณ7ยกกำลัง5นะครับ1คูณ7ยกกำลัง5ก็คือ7ยกกำลัง5นั่นแหละ นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน3ยกกำลังลบ4เมื่อดึงกลับมาข้างล่างก็กลายเป็นเศษ1ส่วน3ยกกำลัง4นะครับเพราะนั้นเมื่อนักเรียนเห็นตัวเลขแบบนี้ นะครับในโจทย์เป็นแบบนี้ กับโจทย์อีกตัวหนึ่งมันเป็นแบบนี้นะครับนักเรียนก็พยายามดึงให้มันเป็นในลักษณะเดียวกัน นะ อย่างเช่น เนี่ยนะครูคิดยกตัวอย่างแป๊บหนึ่ง เอาดีกว่าแป๊บหนึ่งนะ ตามนี้จะได้เท่าไหร่ลูก ลองทายดิเราจะได้คำตอบออกมาเป็น3ยกกำลังเท่าไหร่ลูก
3ยกกำลังห้า
ห้า
3ยกกำลัง5ทำไมถึงได้3ยกกำลัง5เผื่อเพื่อนไม่เข้าใจอธิบายดิลูก
10 10ลบกับห้าค่ะ
ลบกับ5ใช่ไหมพอดึงตัวนี้ขึ้นมานะลูกมันจะกลายเป็น3ยกกำลัง5ครูเขียนอย่างนี้ก่อน จะได้เข้าใจ คูณด้วย3ยกกำลัง5ถูกไหมพอดึงขึ้นมาก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง10บวกด้วย5เพราะนั้นจะกลายเป็นเท่าไหร่3ยกกำลังเท่าไหร่
15ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เราตอบเท่าไหร่
ห้า
<laughs> อย่าลืมว่าดึงขึ้นไปปุ๊บมันจะกลายเป็นบวกใช่ไหมเราไม่ใช่เอาตัวเลขกำลังลบไปลบกับ10เลยนะ ดึงขึ้นไปกลายเป็นบวกและเมื่อในกรณีการคูณเลขฐานเท่ากันเลขชี้กำลังต้องเอามาบวกกันนะครับ มันจะต้องกลายเป็น3ยกกำลัง10บวก5นะลูกไม่ใช่ลบ5นะแต่ถ้าเป็นหารนะใช่สมมติครูเปลี่ยนเป็นหาร เป็นหาร เป็น3ยกกำลัง10ลบ5ใช่ไหมแล้วก็กลายมาเป็น อันนี้เป็นเครื่องหมายหารแล้วก็กลายเป็น10ลบ5เพราะนั้นคำตอบจะคือ3ยกกำลัง5นะครับถ้าเป็นหารเราตอบ3ยกกำลัง5ถูกแต่ถ้าเป็นคูณปุ๊บ เราต้องเป็น15นะ เข้าใจนะครับ
เข้าใจค่ะ
อย่าพลาดนะ ต่อมาสรุปจากข้อมูลว่าถ้า a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่ใช่0และ n เป็นจำนวนเต็มบวก นะครับก็อย่างที่บอกว่า a ยกกำลัง n ก็คือแทนตัวเลข3ยกกำลังลบ2ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน3ยกกำลังอะไรครับ
กำลังสอง
ถูกต้อง อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมอึ้งไปต่อไป3ยกกำลัง6จะเท่ากับเศษ1ส่วน3ยกกำลังอะไรลูก
-6 เอ้ย
อ้าวจะเอ้ยทำไมอะถูกแล้ว
ใช่
ก็จากบวกดึงมาข้างล่างเป็นลบไงถ้าจากลบดึงขึ้นไปข้างบนก็เป็นบวก
ค่ะหนูก็คิดว่าลบ
นั่นแหละถูกแล้ว นะครับต่อมา ให้นักเรียนพิจารณา เดี๋ยวครูจะให้ทำ อันนี้นะครับจุดประสงค์เขาบอกหาผลคูณของเลขยกกำลังเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มได้ นะครับขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมอันนี้จะเป็นที่เก็บคะแนนเหมือนเป็นคะแนนสอบนะแต่เป็นคะแนนสอบที่แบบง่ายมากเลย นะครับต่อมาเขาถามว่าขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมให้นักเรียน เติมตารางที่กำหนดไว้และระบุเลขชี้กำลังของตัวตั้งตัวคูณผลคูณ ลองดูตัวอย่างเดี๋ยวครูขอซูมนิดนึง ทำไมไปไม่ได้ซะแล้ว มองเห็นไหมลูก เห็นไหมครับเห็นเนาะ
เห็นค่ะ
อันแรกนะลูกเดี๋ยวครูลองให้เราทำบรรทัดแรกดู นะครับช่องแรกนะเขาเขียนว่าการคูณเลขยกกำลังอันนี้เขาให้โจทย์มาแล้วแหละเขาให้ โจทย์มาให้เราทำเรียบร้อยกับอีกช่องหนึ่งนะลูกเขาเขียนว่าการคูณเลขยกกำลังโดยใช้บทนิยาม นะครับ เอาไปทีละช่องเลยแล้วกัน ช่องที่2ลูกการคูณเลขยกกำลังโดยใช้บทนิยาม นะครับเราจะเขียนได้ว่าอย่างไร เขียนถูกไหม ช่องแรกนะลูกช่องแรกในการเขียนนะให้เราเขียนเป็นการกระจายออกมาเลย นะครับอย่างข้อแรกเป็น2ยกกำลัง2คูณ2ยกกำลัง4ใช่ไหมลูกก็คือ2คูณกันกี่ครั้งครับ อันแรกก่อน2คูณกันกี่ครั้ง
สองค่ะ
สองครั้งค่ะ
ก็2 คูณ 2แค่นี้เองก็คือตัวนี้นะ2คูณ2ครูเขียนมาแล้วนะ ต่อมาตัวหลังลูก ตัวหลัง2คูณกันกี่ครั้งใส่เครื่องหมายคูณไปก่อน2คูณกันกี่ครั้ง
สี่ค่ะ
4ครั้งก็คูณไปเลย
สี่
4ครั้ง นะช่องแรกเขียนอย่างนี้นะ เดี๋ยวช่องข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6เราเขียนเองนะ เป็นคะแนน นะครับต่อมาช่องที่2ผลคูณในรูปเลขยกกำลัง เราจะใส่อะไรไปล่ะ เป็น2ยกกำลังอะไร2คูณกัน6ครั้งใช่ไหม1 2 3 4 5 6ก็กลายเป็น2ยกกำลังอะไรลูก
6ค่ะ
ช่องนี้ก็ใส่เท่านี้เป็น2ยกกำลัง6ก็คือเอาตัวเนี้ยมาบวกกันที่ครูบอกเป็นเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะครับก็คือกลายเป็น2ยกกำลัง2บวก4ก็คือ2ยกกำลัง6นะครับต่อมา ง่ายๆเลยเลขชี้กำลังของตัวตั้ง คำว่าตัวตั้งคือตัวที่อยู่ด้านหน้า นะครับเลขชี้กำลังของตัวตั้งคืออะไร ข้อนี้ตอบอะไรลูกเลขชี้กำลังของตัวตั้งคือ2หลายคนงง2มาจากไหนมันมีเลข2ทั้งคู่เลย
2
เลขชี้กำลังของตัวตั้งก็คือตัวนี้ลูก นะครับตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้านี่ตัวตั้งทั้งหมดเลย นะครับที่ครูขีดนี่คือตัวตั้งนะครับ ต่อมาเลขชี้กำลัง ของตัวคูณตัวคูณก็คือตัวด้านหลัง เลขชี้กำลังเขาคืออะไรลูก
2
มองไม่เห็นเหรอมองเห็นไม่ชัดป่ะนี่ตัวนี้ตัวนี้
4ค่ะ
4ลูก คือ4ไง ก็ใส่เข้าไป4เลขชี้กำลังนะลูกของตัวคูณตัวตั้งคือตัวที่อยู่ด้านหน้า ตัวคูณคือตัวที่อยู่ด้านหลังเขาถามเลขชี้กำลังก็คือด้านบนของทั้งสองตัวนี้ นะครับต่อมาเลขชี้กำลังของผลคูณ เลขชี้กำลังของผลคูณ
2ค่ะ
ผลคูณคือช่องนี้ เลขชี้กำลังของผลคูณคืออะไร
6ค่ะ
นี่ไง
6
6แค่นี้เองที่เหลือทำได้ไหม
ครูครับครูเบิร์ต แล้วถ้า
แล้ว
มันเป็นเลข ยกกำลังมันเป็นหนึ่ง
อุ้ย
เราการกระจายนี่เราก็กระจายไม่ต้องกระจายใช่ไหมเขียนแค่หนึ่งตัวเลยใช่ไหมคะ
เลขยกกำลังเป็น1อย่างเช่นอ๋ออย่าง-5นี่ใช่ไหม เราก็เขียนแค่-5ไง
ใช่ใช่
มันจะกระจายไม่ได้เพราะมันมีแค่ตัวเดียวไงมันคือยกกำลัง1นะอย่าลืมที่ไม่เขียนคือยกกำลัง1นะอย่าลืมเอา1ไปลบนะ
อ๋อค่ะ
ครับอย่าลืมเอา1ไปใส่ด้วยอันนี้เป็นคูณต้องเอา1ไปบวกนะครับ ตามนี้เนาะ ได้ไหม
ได้ค่ะ
ที่เหลือทำเองนะแล้วก็ ถ่ายส่งครูมานะครับ เขียนตารางอย่างนี้เลยนะ เขียนตารางอย่างนี้เลยทำใน A4 ก็ได้มันจะได้ใหญ่หน่อยทำในสมุดครูเกรงว่ามันจะไม่พอ ทำใน A4 แนวนอนอ่ะ มีป่ะมีกระดาษ A4 แนวนอนไหมลูก
มีค่ะ
มีแต่ A4 แนวตั้งค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณ ครูถามผิดเองใช่ไหม มีกระดาษ A4 แนวนอนไหม มันก็นอนได้ตั้งได้ทั้งหมดแหละ มีนะ สรุปว่ามีนะลูกมีกระดาษ A4 นะ ทำส่งครูนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คะแนนนะลูก เป็นคะแนนนะ เป็นช่วยในเรื่องของคะแนนเก็บนะ ทำง่ายมากๆเลย ตัวอย่างก็มีแล้ว นะครับ โอเค มาเปิดหน้าจอคุยกันหน่อย ยังมี4คนเท่าเดิม เปิดกล้องคุยกันหน่อยลูก ชนระดา พุทธชาติ กัญญลักษณ์ เปิดกล้องหน่อยจ้า
แล้วก็คนสวยค่ะ
ก็เปิดแล้วไงจ๊ะ อ้าว ที่เหลือไม่เปิดเลย เปิดกล้องหน่อยลูก
สงสัยไม่อยากสู้ความสวย สวยเลย
ถ้าไม่เปิดกล้องแสดงว่าเราไม่ได้ฟังครูนะ เปิดกล้องทิ้งไว้เฉยๆ นะครับ การบ้านอย่างที่บอกนะ เป็นคะแนนเก็บให้เราทำใส่กระดาษ A4 นะลูก แนวนอนนะ ใครมีกระดาษ A4 แนวตั้งก็จับมันนอนลงนะลูก จะได้เป็น A4 แนวนอน นะครับ แล้วทำส่งมานะครับ เป็นคะแนนเก็บนะ เราจะเจอกันอีกหนึ่งคาบนะลูก เดี๋ยวมาซ้ำกันอีกหนึ่งคาบ นะครับ ในสัปดาห์นี้เนาะ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะลูก เดี๋ยวครูส่งคลิปย้อนหลังการสอนไปให้ในกลุ่ม LINE ผู้ปกครองก็กลุ่ม Messenger ด้วย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปศึกษาเพิ่มเติมได้ นะ ทำไมโชว์กันแต่เหม่งเนี่ย
เมงเป็นสวยไงครู
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้า คลิปนี้มีเท่านี้แหละลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ